พาพี่น้องมาเที่ยวบุญบั้งไฟ <laughs> กินข้าวมาบางหันอย่าฟ้าวเถาะ เอาแต่น้ำนั่นก็สิกิน ยามใดจั่งเอาก็ได้ดอก หิวซะก่อน บ่อึดแนวขายดอก เพราะว่าหยังติ มันขี้คร้านหอบหิ้ว เอาไปกินข้าวละหมากก็ไปกินไป พุ้นยายสิพาไปกินข้าวละหมากแล้ว พุ้นอินดี้พาไปแล้ว ป๊าด พ่อใหญ่แขกกินก่อนเบิดก่อนเด้ ไปสวัสดีคุณยายก่อนค่ะ ไปไปไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วๆ โอ้ย มาบุญ มาบุญพี่น้อง มาบุญ มาบุญ ป๊าด โต๊ะกินข้าวแม่บาดที่นี่ ปะโท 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 พุ้นน่ะ โอ้ กินหยังก็กินบ่ได้ดอก ยากกับแข้ว เอ้า กินข้าวละหมากอะละหม่องสิกินได้ อย่างอื่นก็กินบ่ได้ดอก พุ้นละนางรำมาแล้ว พุ้นละ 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 อุ้ย แบบงามเลย พุ้นน่ะ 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 เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปแล้วกัน โอ้ย ให้ถ่ายรูปเนี่ย <laughs> ให้ถ่ายรูปงามๆ เนี่ย ไปแล้ว อย่าฟ้าวไป <laughs> โอ้ย ไปแล้ว <laughs> ถ่ายรูปนางรำบ่ทันซ้ำ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันในงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันคึกคักเลย เสียงหมอลำอยู่ตอนนี้ นี่ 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 งานพี่น้อง